เอาละครับมาถึงเรื่องราวของสาธารณสุขจังหวัดสงขลา Kick off นะครับฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกในหญิงอายุ 11-20 ปี ภายใต้แนวคิดรู้เท่าทันป้องกันได้ตรวจพบรักษาไวปลอดภัยจากมะเร็งนะครับ ท่านผู้ชมครับทราบไหมครับว่าโรคมะเร็งปากมดลูกนั้นนะครับเป็นมะเร็งที่พบในหญิงไทยเป็นอันดับ2นะครับรองจากมะเร็งเต้านมซึ่งการส่งเสริมให้สตรีไทยได้รับวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่วัยเด็กก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งปากมดลูกได้ครับ ดังนั้นนายแพทย์สงกรานต์ไหมชุมครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสงขลาจึงได้เปิดเผยนะครับว่าโรคมะเร็งปากมดลูกนั้นนะครับเป็นปัญหาระดับต้นๆที่พบในสตรีไทยซึ่งจากข้อมูลการเฝ้าระวังโรคมะเร็งปากมดลูกของจังหวัดสงขลาในสตรีอายุ 30-60 ปีณ 31 พฤษภาคม 2566 ภาพรวมของจังหวัดได้ร้อยละ 37.48 ซึ่งก็ต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะครับเป้าหมาย 5 ปี 2563 ถึง 2567 ต้องเป็นร้อยละ 80 เฉลี่ยปีละร้อยละ 20 นะครับและจากการเก็บข้อมูลของเขตสุขภาพที่ 12 ปี 2566 จาก 1 มกราคม ถึง 18 ตุลาคม 2566 พบจังหวัดสงขลามีผู้ป่วยขึ้นทะเบียนรักษาด้วยโรคมะเร็งปากมดลูกมากเป็นอันดับหนึ่งของเขตรองลงมาคือจังหวัดพัทลุงและยะลา กระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคได้รณรงค์ให้วัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกในเด็กนักเรียนหญิงไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อปี 2557 และขยายการให้บริการครบทั่วประเทศปี 2562 ซึ่งจังหวัดสงขลาได้ดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกเข็มที่ 1 ในกลุ่มเด็กนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เมื่อปี 2562 2565 มีความครอบคลุมร้อยละ 74 และ 82 ตามลำดับ ซึ่งได้รับวัคซีนไม่ครบตามเกณฑ์ที่กำหนดทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์วัคซีนขาดทั่วโลก กระทรวงสาธารณสุขกำหนดนโยบายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนภายใต้นโยบาย 30 บาท plus หรือว่า Quick Win 100 วันนะครับโดยส่งเสริมให้หญิงอายุ 11-20 ปีซึ่งเกิดวันที่ 1 มกราคม 2546 ถึง 31 ธันวาคม 2555 ทั้งในและนอกระบบการศึกษาได้รับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก 1 ล้านโดสภายใน 100 วันพร้อมกันทั่วประเทศภายใต้แนวคิดรู้เท่าทันป้องกันได้ตรวจพบรักษาไวปลอดภัยจากมะเร็ง โดยกำหนด Kick off พร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 สำหรับจังหวัดสงขลากำหนดจัดกิจกรรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูก พร้อมกันทุกอำเภอ โดยโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นตัวแทนเขตสุขภาพที่ 12 ในการจัด Kick off HPV วัคซีนโดยในเดือนพฤศจิกายน 2566 จะดำเนินการฉีดวัคซีนในกลุ่มอายุ 11-18 ปี หรือชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และในช่วงเดือนธันวาคม 2566 ถึงเดือนมกราคม 2567 เปิดให้บริการในกลุ่มอุดมศึกษาปีที่ 1-2 และกลุ่มอื่นๆ อายุ 18-20 ปี ในการรณรงค์ครั้งนี้เน้นการฉีดวัคซีน HPV เข็มที่ 1 เพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันต่อไวรัส HPV และจะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 กระตุ้น เมื่อได้รับเข็มที่ 1 มาแล้วมากกว่า 6 เดือน ดังนั้นจึงขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาหญิงไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึงชั้นอุดมศึกษาปีที่ 2 หรือเทียบเท่า หรือหญิงไทยอายุระหว่าง 11-20 ปี เข้ารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ฟรี ที่สถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้านในวันและเวลาราชการด้วยครับ โดยสามารถแสดงหลักฐานบัตรประชาชนก่อนเข้ารับบริการ อาการข้างเคียงนะครับ และอาการข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังรับวัคซีน ได้แก่ปวดบวมผื่นแดง และคันบริเวณที่ฉีด หากมีอาการปวดบวมบริเวณที่ฉีด ขอให้ประคบด้วยผ้าเย็น หากมีไข้ขอให้รับประทานยาลดไข้ หรือถ้าหากมีอาการรุนแรง ควรไปสถานบริการสาธารณสุขใกล้บ้าน ทุกท่านก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค โทร 1422 หรือหากเกิดอุบัติเหตุฉุกเฉิน ขอให้โทรสายด่วนนเรนทรสงขลาโทร 1669 บริการ 24 ชั่วโมงนะครับ เอาละครับและแล้วคุณภาพชีวิตของสุภาพสตรีนะครับในบ้านเรานะครับก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นั่นก็คือจะมีโอกาสในการที่จะเป็นโรคมะเร็งนะครับนะมะเร็งปากมดลูกได้น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เรื่องของโรคนี้มีความซับซ้อนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ฉีดวัคซีนเอาไว้ก่อนจะดีกว่ามีเข็มที่ 1 หลังจากนั้น 6 เดือนฉีดเข็มต่อไปอีกด้วยนะครับ